พี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ เบ็ดคันยาวครับ เป็นคลองน้ำเหมืองเก่า แถวเมลาวครับ
มาชมกันเลยครับพี่น้อง
ใส่มือหน่อยครับเพราะวันนี้ลงครับน้ำลงช่วงนี้ นี่เอามาใส่เจ็ดคัน ว่าสิได้บ่ครับ มันสิมือนะครับผม ไป พอได้ครับพอได้ เอาไว้ก่อนลูกไว้ก่อน
ทำไมต้องพูดนะ
อ่า เอาไว้ก่อน นี่สิมือแน่ครับ นี่ครับ ช่วงนี้น้ำลดครับ
มันให้
เดี๋ยวค่อยมาใส่เหยื่อที่หลัง ไป เขาว่าจะได้ปลายังกัน นี่ครับ อ้าว มีปฏิกิริยาครับ
อยากนะครับ
ลูกเดือ
ผมยกเลยนะ
ยกเลยยกเลย อ้าว ดึง เออโอ้